จังหวัดกระบี่ค่ะ โดยชาวกระบี่ค่ะเขาได้ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระไตรให้กับประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ในโอกาสเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 จำนวน 10 คน ระหว่างวันที่ 10 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 12 ตุลาคม เป็นระยะเวลา 95 วันด้วยกันค่ะโดยนายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานฝ่ายคารวาสและมีพระเดชพระคุณพระเทพวชิรากรรองเจ้าคณะภาค 17 เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิรามงคลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ณวัดมหาธาตุวชิรมงคลตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวนับเป็นโอกาสสำคัญอีกวาระหนึ่งที่ประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ได้ร่วมกันเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายเป็นพระราชกุศลอีกทั้งได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาคุณธรรมจริยธรรมเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต